ผู้ว่าฯเพชรบูรณ์เผยน้องๆทริปไม่อาบน้ำเข้ามาเที่ยวในพื้นที่ถือเป็นเรื่องดีเพราะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวกรณีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่รวมตัวกันขับขี่รถจักรยานยนต์มาเที่ยวในพื้นที่เพชรบูรณ์โดยใช้ชื่อทริปว่าน้ำไม่อาบโดยในปีนี้บรรดาสิงห์นักบิดไม่ต่ำกว่า 6,000 คันมุ่งหน้าจากทุกสารทิศสู่สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอย่างเขาค้อและภูทับเบิกโดยมีกลุ่มรถจักรยานยนต์ทยอยเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่สร้างความคึกคักตลอดเส้นทางขณะที่บรรดาร้านค้าและร้านอาหารรวมถึงปั๊มน้ำมันโกยเงินจากการขายสินค้าและบริการอย่างเต็มที่สำหรับภาพรวมแก๊งทริปไม่อาบน้ำยังคงเป็นเหมือนเดิมกับปีที่ผ่านมาคือเสียงท่อรถจักรยานยนต์บางคันแผดคำรามสนั่นสร้างความรำคาญบ้างและขับขี่แบบหวาดเสียวบ้างในบางช่วงแต่ก็มีบางส่วนก็ขับขี่แบบเคารพกฎจราจรขณะที่ทางด้านนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสารนัยคงเมืองผู้บัญชาการภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ออกเยี่ยมให้กำลังใจจุดตรวจทางขึ้นภูทับเบิกพร้อมเปิดเผยว่าการที่น้องๆทริปไม่อาบน้ำเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั้นเป็นเรื่องดีเพราะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่พี่น้องประชาชนตามเส้นทางที่ผ่านมาด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ